สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้าง ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบอกคุณในเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ สิบเหรียญ Page of Cups Justice นะคะ แปดถ้วย เจ็ดเหรียญ Kings of Wands High Priestess สามเหรียญนะคะ Tower ปิดท้ายด้วย Reflection เป็นราศีนะที่ช่วงนี้ยิ่งมูยิ่งปัง ยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณคิดนะสิ่งที่คุณปรารถนา หากคุณตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสที่จะสมหวังนะเป็นจริงอย่างที่คุณต้องการนะคะ แต่ว่าความสำเร็จนั้นบางทีจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะมูอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องลงมือทำด้วยนะด้วยความขยันขันแข็งจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณ แล้วก็จากการใช้ความรู้ความสามารถนั่นแหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แต่ก็เป็นราศีนะที่จะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมานะคะ ความที่คุณไม่คิดร้ายกับใคร ทำความดีในรูปแบบต่างๆ ซึ่งมันจะส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ทำให้คุณทำสิ่งใดนั้นก็ดูจะประสบความสำเร็จราบรื่นมากขึ้น หรือหากเจอปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาในทุกเรื่องนะคะ สามารถที่จะเหมือนหลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอเจอมันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็คุณสามารถจะนำประสบการณ์หรือนำบทเรียนต่างๆที่คุณได้เจอเจอ มาเป็นพลังในการทำให้คุณเป็นคนเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองนะ โดดเด่นมากๆเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ หากคุณกำลังทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการซื้อการขายนะคะ คุณอาจจะกำลังทำเรื่องยื่นกู้ซื้อบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะ ได้จากน้ำพักน้ำแรง รวมถึงอาจจะได้มาแบบ จากมรดกตกทอด จากการสืบทอดก็ได้นะคะ เพราะว่าโดดเด่นมากๆนะ โดยไพ่สิบเหรียญนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการขาย เราอาจจะมีบ้านนะคะที่ประกาศขายนะก็จะขายได้ หรือถ้าปล่อยเช่าก็จะมีคนมาเช่า ก็จะได้เงินนะ มีรายได้ที่มาจากทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ หรือบางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับนายหน้าอสังหาก็ได้ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น หรือเราไปดีลงานไปเสนอ งานกับลูกค้านะคะ ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าในเรื่องใดก็ตามนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสร้างเงินนะ สร้างกำไรนะ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ก็เหมือนกับว่าดวงการเงินนะเปิดรับคุณแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือหากใครที่มีปัญหาการเงินในช่วงที่ผ่านมา ก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะ พอหายใจหายคอได้คล่องขึ้น การเงินเริ่มที่จะฟื้นตัว คุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ จากความขยันนะ ยิ่งถ้าขยันก็จะยิ่งทำให้คุณมีเงินพิงทองเข้ามามากมาย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องปาดเหงื่อ อาจจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ย มันก็ต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจนะ ต้องคิดต้องลงมือทำ แต่คุ้มค่านะ กับสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากๆนะ ดีแบบที่เราไม่เคยได้รับจากใครเลยก็ได้นะคะ เหมือน คนรอบตัวนะ คอยช่วยเหลือคุณเป็นพลังบวกให้กับคุณ ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ในการแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตต่อไปก็ได้นะคะ อาจจะมีคนที่เข้าใจคุณคอยรับฟังในทุกๆปัญหานะที่คุณรู้สึกไม่สบายใจหรืออัดอั้นตันใจอะไรบางอย่าง เหมือนเราพอได้ระบายความรู้สึกไม่ดีออกไป มันก็เหมือนได้ปลดล็อกนะคะ มีความโล่งโปร่งสบายใจมากขึ้นนะ แค่มีใครสักคนนึงรับฟังเราก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดแล้วนะคะ บางทีปัญหาของเราเนี่ยเราบอกกับใครเขาอาจจะไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ แต่ว่าแค่นะแค่คุณได้ระบายมันออกมาบ้าง มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยนะจากสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจให้เรา มีความโล่งแล้วก็ มีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะใครที่ดีกับเราก็ขอให้รักษานะคนเหล่านั้นไว้นะคะด้วยการทำดีตอบแทนกลับไปพูดจาดีๆต่อกันนะคะก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะนอกจากเสน่ห์จากการใช้ความรู้ความสามารถแล้วนะเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นมีคนอยากเข้ามารู้จักกับเรานะอยากมาคุยอยากมาทักทายโดยเฉพาะคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันก็ค่อยๆดูกันไปนะคะจะได้รู้จักกันจากการเข้าสังคมหรืออาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะเป็นเพื่อนของคุณเป็นครอบครัวของคุณก็ได้ที่อาจจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะก็ถึงคราวที่บุพเพสันนิวาสนะเริ่มที่จะทำงานแล้วนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอรักที่ดีนะแล้วก็หายโสดได้ในไม่ช้านี้ด้วยนะคะดวงการเงินนะก็โดดเด่นนะคะอ่าก็อย่างที่บอกไปมีไพ่สิบเหรียญด้วยนะมั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆคือคุณสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เราอาจจะมีต้นทุนชีวิตที่ไม่ได้สูงเหมือนกว่าคนอื่นเขาอาจจะเหนื่อยมากกว่าก็อย่าได้ท้อแท้นะคะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะบางทีเราเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จเราอาจจะรู้สึกท้อก็ได้แต่นะคะเราก็มองให้มันเป็นกำลังใจหรือเป็นแรงผลักดันดีกว่าเพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็ต้องใช้ความพยายามผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายซึ่งเราก็อาจจะมองเป็น ต้นแบบหรือเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้เรามีแรงฮึดสู้จะดีกว่านะคะอย่าไปเปรียบเทียบว่าเออทำไมเราเหนื่อยกว่าเขานะหรือเราไม่ได้แบบสุขสบายอย่างคนอื่นทำไมต้องลำบากด้วยคือถ้าเราคิดลบกับตัวเองมันก็พลอยทำให้เราสูญเสียความมั่นใจได้นะคะก็ไม่ต้องไปสนใจเราทำสิ่งที่ดีกับตัวเองขยันหมั่นเพียรไว้แล้วยิ่งช่วงนี้นะโชคชะตาเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างมันดูโอเคมันดูราบรื่นนะคะเราก็ต้องผลักดันตัวเองนะอย่ามัวแต่โทษทุกอย่างนะคะโทษโชคชะตานะโทษในสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างใจนะเราจงแปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้บางทีเราไม่ต้องไปค้นหาคำตอบอะไรที่มันไม่มีความหมายนะคะเรามุ่งมั่นนะกับเป้าหมายของเราก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าสำหรับใครนะคะที่วางแผนนะจะปรับปรุงหรือ มีการต่อเติมบ้านนะคะะเดี๋ยวขอเสริมเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วย คือนอกจากโดดเด่นในเรื่องของอสังหาที่จะได้เป็นเจ้าของหรือสามารถที่จะขายได้แล้วนะคะ บางท่านนะอาจจะมีโครงการ ต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ สมหวังนะหรืออาจจะทำบ้านให้ดูมีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าเหมือนมีการได้ ปรับเปลี่ยนพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นส่งอาจจะส่งผลดีทำให้ที่อยู่อาศัยของเราดูน่าอยู่ดูใหญ่โตมากขึ้น เหมือนเป็นการได้ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยภายในบ้านของเราด้วยนะคะหรือไม่บางท่านอาจจะเป็นการแบบซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ปูกระเบื้องสีใหม่ก็ได้นะทาผนังสีที่คุณชอบมันก็เป็นการได้สร้างพลังบวกดีๆเหมือนสร้างพลังงานชีวิตที่ดีในภายในบ้านของเราก็ได้นะคะเหมือนกับว่าเราจะมีบ้านนะตามแบบฉบับที่เราหวังเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดหรือการสื่อสารการเจรจานะที่ไม่เป็นสองรองใครเลยเหมือนเราพูดอะไรไปก็ดูจะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเพิ่มมากขึ้นถ้าทำงานที่ต้องติดต่อเจรจานะการใช้คำพูดก็จะนำมาซึ่งรายได้ด้วยนะคะ จากที่เสียเปรียบนะแล้วก็ใช้คำพูดของเรานี่แหละในการต่อรองก็กลับมาเป็นได้เปรียบโดยทันทีเลยนะคะหรือสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เอาตัวรอดได้ในสถานการณ์คับขันก็จากการใช้คำพูดจากการสื่อสารของตัวคุณเองนั่นแหละนะคะแต่ก็ระวังด้วยเพราะว่ามันอาจจะมีบางครั้งที่เราเผลอใช้คำพูดไม่ดีออกไปนะยิ่งสมัยนี้มีพวกสื่อโซเชียลที่มันสามารถอัดเสียงนะคะอัดวิดีโอนะพูดอะไรไปก็มันเป็นหลักฐานได้หมดแหละก็พูดในสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเรามากกว่าอย่าเผลอไปพูดว่าร้ายใครหรือพูดไม่จริงอะไรต่างๆที่มันอาจจะส่งผลเสียกับเราได้คือเรามีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดก็จริงแต่เราก็ต้องใช้ในสิ่งที่ถูกที่ควรด้วยเพราะถ้าใช้ในสิ่งที่ไม่ดีในทางที่ไม่ดีมันอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เราได้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะก็ใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ถูกที่ควรมันจะส่งผลดีนะกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมากนะคะก็เป็นดวงชะตานะที่จะได้รับคำอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จแต่เราก็ต้องขยันหมั่นเพียรกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะแล้วคุณก็จะได้เจอความสำเร็จสิ่งดีๆมากมายเรื่องราวดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะเป็นดวงชะตาที่เหมือนจะสามารถพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีได้ จากการใช้ความคิดจากการทำสิ่งดีๆแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณนั่นแหละนะคะอย่าให้โชคชะตานะมากำหนดตัวเรานะคะเราต้องกำหนดนะโชคชะตาด้วยตัวของเราเองได้นะคะหรือถ้าบางเรื่องเราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นเราก็เรียนรู้รับมือแล้วก็ปรับปรุงนะคะพัฒนาให้มันดีขึ้นนะเชื่อเลยว่าเราก็จะสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความยุติธรรมหากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอาเปรียบหรือมีคนมาใส่ร้ายคุณพูดไม่จริงนะในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นนะคะเหมือนคุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยทุกคนจะเข้าใจในตัวคุณยอมรับในสิ่งที่คุณทำยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะคะก็เหมือน จะได้รับความยุติธรรมนะที่คุณสมควรได้รับขอให้คุณยึดหลักของความถูกต้องนะคะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะความถูกต้องนั้นมันก็ย่อมจะถูกต้องเสมอแล้วก็จะส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะคะก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอยากจะสื่อสารบอกกับชาวราศีสิงห์ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีคนรักคนเมตตาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ